สวัสดีครับมาอยู่กับเครื่อง Canon อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มาแก้ปัญหานะครับหมึกวิ่งย้อนนะครับผม ก็คือลูกค้าเนี่ยไล่หมึกแล้วนะครับมันก็ยังวิ่งย้อนอยู่นะครับสังเกตสีดำนะครับสีอื่นไม่ย้อนเห็นไหมครับสีอื่นไม่ย้อนแต่สีดำย้อนก็คือลูกค้าเนี่ยถอดตลับมาไล่น้ำหมึกแล้วมันก็ยังย้อนทำยังไงมันก็ยังย้อนอยู่นะครับผมก็คือถ้าไม่ได้ใช้วันสองวันเนี่ยมันก็จะย้อนกลับแทงแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้นะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคของผมเนาะส่วนใครจะเอาไปปรับใช้ยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะขยับตลับออกมาก่อนนะครับผมมันจะขยับไม่ได้เพราะมันติดเดือยตรงนี้นะแล้วก็ดันไปก่อนแล้วก็ขยับออกมานะครับก่อนที่เราจะยกฝาตัวนี้ขึ้นนะครับยกตลับขึ้นแล้วก็ดันหมึกก่อนนะแบบนี้นะครับผม เพื่อที่จะให้ ตัว ฝาครอบตัวนี้นะครับมันไปกดสายหมึกไว้ไม่ให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับผมแล้วผมก็จะบีบตัวนี้ยกขึ้นนะครับผม ในลักษณะนี้นะครับผม ในกรณีที่มันย้อนนะครับผมจะยกตัวอย่างสีดำนะครับทำเหมือนกันทุกสีนะครับผมถ้ามันมีปัญหาแบบนี้นะครับ ผมจะถอดตลับออกมานะครับผม เนี่ยเราสังเกตได้ง่ายๆเวลาเราจับตลับนะตลับมันเบานะครับเนี่ยมันเบามากมันเหมือนแบบมีน้ำหมึกมาน้อยนะครับผมอันนี้คือตลับที่เสียนะครับ วิธีนะครับที่ผมแนะนำนะให้เราเติมน้ำหมึกเข้าไปนะครับอันนี้หมึกสีดำนะครับ จิ้มลงไปในรูนี้นะครับผมมันจะเจอฟองน้ำนะครับแล้วเติมเข้าไปให้มัน มีน้ำหมึกนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมแกะออกมานะครับข้างในมันจะมีรูแบบนี้เห็นไหม ที่เราเสียบนะครับคือเสียบตรงนี้นะครับเนี่ยเสียบลงไปนะครับ ที่รูนะครับครับ เสียบลงไปนะครับเข็มมันก็มาโดนฟองน้ำในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็เติมน้ำหมึกลงไปนะครับเติมน้ำหมึกลงไปก็ให้แค่มันท่วมฟองน้ำไม่ให้มันล้นนะครับผม ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะครับนี่นะครับ เอาทิชชู่รองหน่อยนะครับผม เติมลงไปสักประมาณ 5 ml นะครับผมประมาณ 5 ml นะครับผม 5-10 ml ประมาณนี้แหละนะครับผม พอเราเติมลงไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าตลับมันหนักขึ้นนะครับพอตลับมันหนักขึ้นเนี่ยอากาศในตลับมันก็จะน้อยลงนะครับพออากาศในตลับมันน้อยลงเนี่ย นะครับโอกาสที่หมึกมันจะวิ่งย้อนมันก็น้อยลงด้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่คืนนะครับผมแบบนี้นะ พอผมเติมหมึกเข้าไปผมก็ใส่ตลับคืนแล้วก็เราก็ต้องมาไล่น้ำหมึกก่อนนะคราวนี้เพราะว่าเมื่อกี้เรา หมึกมันย้อนสีดำใช่ไหมครับ การที่เราจะไล่น้ำหมึกนะครับเราปิด ตรงนี้ลงก่อนนะครับเพื่อที่จะดูดน้ำหมึกนะครับ เราใช้สลิงนะครับเสียบเข้าไปไม่ต้องเสียบลึกนะครับเราเสียบแค่มันอยู่ในรูเฉยๆครับวางไปในรูอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องแบบ ดันเข้าไปจนลึกนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะแตกนะครับผม เราแค่วางลงไปครับเนี่ยให้มันสนิทในรูเฉยๆครับแล้วก็ดูดนะครับผมเนี่ยผมไม่ได้ทิ่มเลยนะผมแค่วางลงไปให้เห็นไหมครับเนี่ย ดูมุมนี้นะเนี่ยผมไม่ได้ทิ่มลงไปนะผมแค่วางให้มันพอดีกับรูเฉยๆนะฮะ แล้วก็ดูดน้ำหมึกนะครับผม นะครับ สังเกตหมึกในสายวิ่งมาได้ไหมครับ พอหมึกในสายวิ่งมาแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นนะฮะดันตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็กดลงนะครับผมในลักษณะนี้นะพอกดลงเสร็จปุ๊บล็อก ล็อกนะครับปิดตัวนี้ลงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับน้ำหมึกนะครับมันจะย้อนกลับเข้าแท้งเนี่ยน้อยนะครับผมเพราะว่าเหตุผลที่มันย้อนกลับเข้าแท้งได้เพราะว่าตัวฟองน้ำมันนะครับผม มันไม่มีหมึก นะมันมีหมึกน้อยพอมันมีหมึกน้อยเนี่ยมันทำให้ตัวฟองน้ำมันมีอากาศเยอะ